สวัสดีนะคะ happysky channel วันนี้สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ไม่รู้ว่าจะทำสติ๊กเกอร์ไลน์ข้อความยังไงนะคะ วันนี้จะพามาใช้แอปพลิเคชัน ไอบิสเพนท์ เริ่มต้นแบบไหนทำยังไง มาดูกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ happysky channel กันด้วยนะจ๊ะ เอาละมาเริ่มกันแบบนี้เลย เราก็โหลดแอปพลิเคชัน ไอบิสเพนท์ นะคะ กดเข้าไป ให้ไปที่รูปที่เป็นแปรงสีนะคะ แกลเลอรี่ของฉันกดเข้าไป หลังจากนั้นนะคะ คนที่ยังไม่เคยใช้ตรงนี้ก็จะยังไม่มี ส่วนคนที่เคยทำงานแล้วเนี่ยก็จะมีผลงานของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะเริ่มแบบไหนให้ดูเครื่องหมายบวกนะคะ จะมีด้านล่างตรงนี้ทุกคนเห็นไหม กดนะคะ และเราก็จะมาเลือกนะคะ ขนาดของกระดาษ ฟ้าก็จะเลือกเป็น1ต่อ1ซึ่งใน1ต่อ1นั้นเราสามารถเลือกขนาดของกระดาษได้เลยนะคะ กดตรงลูกศรตรงนี้นะ สามเหลี่ยมเนี่ยกดเข้าไป แล้วเขาก็จะให้เราเลือกนะคะ ความคมชัดนั่นเอง เลือกเป็น 2K ก็ได้ แตะตรง 2K แล้วก็กดเข้าไป เขาก็จะเด้งเป็นกระดาษขึ้นมาแบบนี้นะคะ เอาละ ต่อไปเราสามารถใช้นิ้วของเราเนี่ยย่อลงแบบนี้ได้นะคะ ย่อหรือว่าขยายก็จะเป็นการทำให้เราเนี่ยมองเห็นผลงานของเราเวลาเราวาดเส้นต่างๆ วันนี้นะคะจะพาทุกคนแต่งภาพเป็นสติกเกอร์ไลน์ข้อความ โดยจะใช้วิธีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะคะ แบบที่ 1 จะพาเขียนก่อนนะคะ ทีนี้มาดูเครื่องมือต่างๆนะคะ ให้ดูตรงนี้เนี่ยเป็นแปรงสี พอเรากดเข้าไปก็จะมีเครื่องมือต่างๆตรงนี้ได้เลย เราสามารถที่จะเลือกเครื่องมือต่างๆตรงนี้นะคะ แต่วันนี้เราจะมาลองเขียนเนาะ อันดับแรก วิธีการ ตรงนี้คือ layer นะคะที่เป็นกระดาษซ้อนทับกันกดเข้าไปดู เห็นไหม พอเปิดมาจะเป็น layer ที่ 1 กดเครื่องหมายบวกตรงนี้จะเป็นการเพิ่ม layer เปล่า ลองกดดูนะคะ เห็นไหม layer ต่างๆเพิ่มขึ้นมาก็คือกระดาษเปล่านั่นเอง ย่อลง ทีนี้เราจะมาเลือกชนิดของแปรงกันก่อนนะคะ มาตรงวงกลมตรงนี้ได้เลย กดเข้าไป ตรงพื้นฐานตรงนี้นะคะ นี่นะ ให้ทุกคนเลื่อนดูนะ จะมีแปรงเยอะมากจริงๆนะคะ ทุกคนสังเกตนะคะ เราสามารถที่จะกด AD ตัวนี้เป็นโฆษณา ซึ่งเราสามารถใช้ได้ฟรีประมาณ 18 ชั่วโมงนะคะ โดยการกดเจ้าไอตัวสีส้มๆเนี่ย ตะกร้าตัวนี้เนี่ยได้นะคะ แต่วันนี้ขอข้ามไปก่อนนะคะ เราจะมาใช้แค่ปากกา marker แบบแข็งนะคะ ตรงนี้ฟ้าแตะไปแล้ว เขาก็จะเด้งตัวปากกาอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถดูได้นี่ อ่านตรงนี้ได้นะ ปากกา marker วงเล็บแบบแข็ง เอาละย่อเครื่องมือนะ สามารถกดตรงนี้หรือพื้นที่ตรงไหนที่เป็นสีเทาได้เลย เห็นไหม เครื่องมือเขาหายไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเลือกสีนะคะ เลือกสีก็มาตรงสี่เหลี่ยมนี้เลยนะ เนี่ย ถ้ามันเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เราสามารถเลือกสีต่างๆได้ตรงนี้ แต่ทีนี้สังเกตนะว่าสีในกล้องมือถือของฟ้าเนี่ยมันยังเป็นสีดำเพราะอะไร ตรงข้างในมันยังอยู่จุดนี้อยู่ เราสามารถเลื่อนได้นะคะ เห็นไหม สีเขาเปลี่ยนตามที่เราเลื่อนแล้วนะ เห็นเปล่า นี่ เราสามารถเลือกสีได้เลยนะคะ ว่าเราชอบสีอะไรนะคะ เอาสมมุติว่าสีชมพูแบบแป๊ดๆเลยนะ ได้แล้วก็เก็บสีนะคะ ฟ้าสามารถกดแช่ แล้วก็ไปวางตรงไหนก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเก่าๆที่ฟ้าเคยลง ฟ้าก็ไปวางทับได้เลยนะคะ นี่ฟ้าก็จะวางตรงนี้ ตรงไหนว่างๆ ย่อลง มันก็จะเป็น ถ้าเราย่อลงแล้วเครื่องมือหายก็กดตรงสีเหมือนเดิม แล้วกดตรงนี้นะ ลูกศรตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเลือกสีต่อไป กดแช่ แล้วก็เอาไปวาง แล้วก็กดเลื่อนเหมือนเดิม เลือกสีนะคะ สมมุตินะคะ ประมาณนี้ ฟ้าก็เลือกสีไว้ประมาณนี้ขั้นตอนต่อไปทำยังไง ย่อลงนะคะ ทีนี้จะมาเริ่มวาดรูปกันแล้วนะ เป็นวาดรูปเป็นข้อความนั่นแหละ มาที่ layer นะคะ ตรงนี้นะจ๊ะ ฟ้าจะเริ่มโดยการใช้ layer ที่ 1 นะคะ นี่ เราสามารถที่จะเลือกพื้นหลังเป็นโปร่งใสแบบนี้นะคะ สีขาวหรือโปร่งใสสีทึบได้นะ ฟ้าจะเลือกเป็นโปร่งใสสีทึบนะคะ เห็นไหม สังเกตไหม เป็นโปร่งใสสีทึบนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเลือกสีก่อน ฟ้าเลือกเป็นสีชมพูก่อนแล้วกัน ก็พิมพ์ไปเลยนะคะ เขียนนะคะ ปรับแปลงตรงนี้ได้เลย ลองดูนะ ถ้าไม่สวยเราสามารถใช้ 2 นิ้วนะคะ เคาะหน้าจอเป็นการลบ สวยไหมไม่รู้นะคะ ต้องลอง ขั้นตอนต่อมา เราสามารถที่จะตกแต่งดอกไม้ใบไม้ต่างๆได้นะคะ มาที่ layer ต่อไป แตะที่ layer ที่2นะคะ ฟ้าแนะนำว่าเพื่อนๆใส่เวลาทำงานเนี่ยใช้ layer หลายๆ layer ดีที่สุด เพื่อเวลาที่เราต้องการจะแก้ไขมันก็สามารถที่จะแก้ไขได้ง่ายกว่านะคะฟ้าเปลี่ยนสีนะ สมมุติฟ้าใช้สีส้ม ก็อาจจะอย่างนี้ อันนี้ก็อยู่ในช่วงเขาเรียกอะไรนะ ตกแต่งนะทุกคน ตกแต่งตามชอบนะคะทีนี้กรณีที่ใครที่วาดรูปไม่ถนัดน่ะ คือทำยังไงดีที่จะสามารถที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะใช้ลูกเล่นสติกเกอร์อื่นๆได้ มันก็มีวิธีนะคะ โดยการที่เราแค่เขียนแค่ข้อความค่ะทุกคน แล้วเราค่อยไปใช้สติกเกอร์ที่อยู่ในแอปพลิเคชันของ ไลน์ สติ๊กเกอร์ ก็ได้ มีทางเลือกแบบนี้ อ้าว ฟ้าเอาแบบง่ายๆเป็นข้อความเฉยๆแล้วกัน แล้วทีนี้ฟ้าจะมาเปลี่ยนโดยการใช้สีนะคะ ฟ้าจะใช้เครื่องมือที่เป็นเจ้ากดเครื่องมือธรรมดา แล้วก็เปลี่ยนเป็น multiply ขออภัย ย่อลง แล้วก็กดคำว่าตัดพื้นหลังออก ทีนี้ฟ้าก็จะมาใช้สีนะ ตรงนี้เป็นสีฟ้าแล้วนะปรับสีนะคะ เห็นไหมเวลาเราโอ้ เห็นไหม multiply เอาใหม่ ขอแก้เป็นธรรมดาแล้วกัน ถ้า multiply มันก็จะเปลี่ยนสี แล้วก็สีต่อไปได้เลยนะคะ แบบเนี้ย เวลาที่เราระบายเนี่ย มันก็จะเป็นสีที่โดยที่เวลาระบายมันไม่ล้นออกจากข้อความนะคะ ดูนะ เนี่ย มันก็จะเป็นฟ้าระบายไปตรงไหนมันก็จะอยู่แค่ตรงนั้นนะคะ มันจะไม่เลอะไปที่อื่นนะ เนี่ย สมมุตินะคะ เอาแบบเป็นสีรุ้งเลยนะ สีหลากหลาย ทีนี้สังเกตไหมนี่ เห็นไหม เวลาระบาย <laughs> แต่เวลาข้อความมันพอดีเลยกับคำที่เราเติม ทีนี้นะคะ ฟ้าจะใช้วิธีการใส่เงา ตรงนี้มันมี layer เปล่า ฟ้าสามารถที่จะกดขีด3ขีดตรงนี้เลื่อนลงมาอยู่ข้างล่างสุดแบบนี้ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ กดเครื่องหมายบวกไปเลย แล้วเราเวลาเราใช้งานเราจะอยู่ข้างล่าง layer ที่เป็น layer ข้อความ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องมือเป็น FX นะคะฟิลเตอร์ แล้วเครื่องมือข้างล่างตรงนี้ให้กดตรงรูปแบบของฟ้ามันอยู่แล้วนะ รูปแบบ แล้วกดคำว่าเลื่อนหานะคะ ให้หาคำว่าเส้นขอบวงเล็บด้านนอก เห็นไหม มันก็จะเป็นข้อความที่ดูเด่นชัดขึ้นนะคะ สามารถย่อนิดนึงถ้ามันหนาเกินนะคะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ตรงนี้เนี่ย เปลี่ยนสีนู่นนี่นั่นตามชอบได้เลยนะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนนะคะ แต่ฟ้าขอเป็นสีขาว นี่ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูก กดกากบาท เห็นไหม เราก็จะได้ในข้อความแบบลายมือของเราเองนะคะ ง่ายๆ เราก็จะกดเซฟเลย กดลูกศรตรงนี้นะคะ เห็นไหมฟ้ากำลังชี้อยู่ กดลูกศร แล้วเวลาเซฟนะคะทุกคน ให้เป็นบันทึกเป็น PNG พื้นหลังโปร่งใส นี่เรียบร้อยนะคะ เวลาเราไปตกแต่งเดี๋ยวเราค่อยไปใส่ดอกไม้ที่มีอยู่ในสติ๊กเกอร์ไลน์อันนั้นแล้วกัน ทีนี้วิธีการที่2นะคะก็ขอย่อลงนิดนึงนะ อ่ะ นี่คือแบบที่1นะคะ ปิดตาก่อนนะ เอาละ ทีนี้ฟ้าก็จะใช้วิธีการแบบที่2ทีนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า มันมีวิธีการเก็บแต่ละข้อความไว้นะคะ เปิดตาก่อนเนาะ เปิดตามันก็จะข้อความมา ฟ้าจะใช้วิธีการกดเครื่องมือตรงกลางตรงนี้นะคะ ดูนะ แล้วกดคำว่าเพิ่มโฟโต้นะคะ แล้วทีนี้ฟ้าก็จะกดอย่างนี้เลยนะ เนี่ย กดขยับนะเขาก็อยู่ในโฟโต้เดียวกัน เห็นไหม สังเกตไหม ขยับลากเขาให้อยู่ทางขวา มันก็จะย่นลงมานิดนึง เห็นป่ะ สังเกตไหม ไม่รู้ซูมได้หรือเปล่า ซูมไม่ได้ เห็นไหมคะ พอเราแตะโฟโต้นะคะ มันก็จะเหลืออยู่แค่ชั้นเดียว พอฟ้าปิดตา มันก็จะหายข้อความหายไปเลย พอเปิดตาก็จะโผล่ขึ้นมานะ เวลาเราทำงานมันก็สามารถที่จะแตะเข้าไป สามารถแก้ไขด้านในตรงนี้ได้เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะไม่งงนะ ต่อไปทำงานครั้งต่อไปแล้วก็ layer ต่อไปได้เลยที่เป็น layer เปล่า ทีนี้แบบที่2นะคะ ฟ้าจะใช้วิธีการเปลี่ยนจากเครื่องมือเป็นตัว T อ่ะ ขอปิดตาก่อนตัวนี้นะฟ้าก็แตะตัว T แล้วนะคะ แล้วก็มาแตะตรงกระดาษ แล้วแตะด้านในข้างในอีกรอบหนึ่ง ลากกระดาษลงมานิดนึงนะ ให้เห็นชัดๆ แล้วพิมพ์ข้อความตรงกระดาษสีขาวเนี่ย ไวท์บอร์ดเนี่ย พิมพ์เลยนะคะ เอาละ เราสามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์นะคะ กดคำว่าฟอนต์ กดฟอนต์อีกทีหนึ่ง แล้วเลือกฟอนต์เลยที่เรามีนะคะก็เลือกฟอนต์นี่ แล้วสามารถกดคำว่าขนาดได้นะคะนี่เปล่า นี่ และอันต่อไปนะคะ ฟ้าก็กด layer ต่อไปนะคะ แล้วก็แตะเหมือนเดิม อันนี้ทำเป็นสติ๊กเกอร์ไลน์สำหรับคริสเตียนนะคะ พี่น้องคริสเตียน ก็คำต่อไปสามารถลากให้อยู่ใกล้ๆกันได้นะคะ layer เปล่า สามารถลดขนาดได้นะคะ นี่ เอาละ เดี๋ยวฟ้าจะลองปรับนิดนึงนะคะ คำว่าขอบคุณ อาจจะลดขนาดนิดนึงนะคะ กดย่อ ทีนี้ข้อความถ้าเราเอามาชิดกันแบบนี้ เราสามารถรวมเป็นหนึ่งข้อความได้นะคะ โดยที่แตะ layer บนสุดที่เป็นข้อความ แล้วกดรวม layer ตรงนี้นะคะ เห็นไหม ที่อยู่บนเครื่องมือถังขยะ กดหนึ่งครั้งก็รวมไปแล้ว กดอีกครั้งหนึ่งก็รวมเป็นข้อความเดียวกัน เห็นไหมคะ เนี่ย เวลาเราแตะข้อความเนี่ย มันก็จะสามารถแก้ไขได้ง่ายๆนะคะ เห็นไหม เนี่ย เวลาแก้ไขเรากดรูปดินสอได้เลยเนี่ย แล้วก็มาแก้ไขนู่นนี่นั่นได้ง่ายๆนะคะ นี่ สามารถกดบวกนะคะ ถ้าบางทีเราเพื่อความแม่นยำ กดเรียบร้อย แก้ไขเรียบร้อยก็กดถูก ตรงนี้เราอยากแก้ไขก็แตะได้นะคะ กดถูก โอเค ประมาณนี้แบบนี้นะคะ ทีนี้ยังเหลือข้อความ ตอนนี้มีอยู่หนึ่งข้อความรวมกันแล้วใช่ไหมคะ ก็เหมือนเดิมฟ้าก็มาที่ด้านบน แล้วกดตัดออก แล้วเปลี่ยนเครื่องมือตรงนี้นะคะ เป็นแปรงสีตัวนี้นะ เอาละเรามาลองดูนะว่าจะเป็นยังไง เห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนตามสีของฟ้าเลยที่ฟ้าระบายลงไป เอาละ แล้วก็จะเริ่ม เห็นไหม อาจจะแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นสีอื่น ถ้าแปรงใหญ่ก็สามารถลดลงได้นะจ๊ะ ลองดูนะ ลองดู จะเอาเป็นทีละสีทีละข้อความก็ได้นะ ไม่ต้องประปรายเหมือนฟ้า ทีนี้วิธีการดูดสีกดแช่สีนั้นได้เลย แล้วก็ระบาย นี่ แบบนี้ นี่แบบนี้ได้เลยนะคะ เอาสมมุติอยากใช้ลูกเล่นแบบประมาณนี้ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็มาที่ layer เปล่ากดเครื่องหมายบวกก็ได้นะคะ แล้วก็เอา layer เปล่าไปอยู่ข้างล่างข้อความนะคะ แล้วกด FX นะคะ ฟิลเตอร์ ตอนนี้ส่วนมากแล้วเวลาเรากดตรงรูปแบบเนี่ยมันก็จะค้างอยู่ แล้วเราก็ไปเลือกแค่เส้นขอบด้านนอกแค่นั้น เห็นไหม เขาก็จะมาแล้ว แล้วก็มาลดความเข้ม ก็ลองดูนะคะว่าถ้าเราทำรูปภาพสไตล์แบบนี้มันสวยไหมนะคะ เอาล่ะ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูก แล้วกดกากบาท เห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ข้อความ แล้วกดลูกศร แล้วกดพื้นหลัง บันทึกเป็น PNG พื้นหลังโปร่งใส จบนะคะ ก็ได้อีกหนึ่งแบบนะ โดยการใช้ข้อความ กรณีที่เรามีฟอนต์นะคะ น่ารักน่ารักแล้วเนาะ ทีนี้ฟ้าจะพาทุกคนมาดูวิธีในการเข้า ไลน์นะคะ ในการทำสติ๊กเกอร์ไลน์ ให้ทุกคนโหลด ขออภัย ให้ทุกคนโหลดสติ๊กเกอร์เมเกอร์นะคะ กดเข้าไป แล้วก็กดเครื่องหมายบวกตัวนี้นะคะ แล้วเราสามารถแก้ไขตรงนี้ก่อนนะ สมมุตินะ กดเสร็จสิ้น ฟ้าก็กดอันแรกเลยนะคะ ใช้รูปภาพในอัลบั้มนะ กดเลย สวัสดีจ้า แล้วทีนี้นะคะ เราสามารถที่จะตกแต่งนะคะ ต่างๆ นู่นนี่นั่นได้เลยนะคะ ลองดูนะ ลองกดข้ามไปก่อนอะ ลองกดต่อไปก่อน นี่ แล้วทีนี้สติกเกอร์ตรงนี้นะคะ เราสามารถติ๊กได้ แล้วก็หาเลือกข้อความหรือไม่ใช่ข้อความสิ เป็นรูปภาพน่ารักน่ารักนะคะ ดูจากตรงนี้ได้เนี่ย รูปหัวใจ เนี่ย กดนะคะ เอาไปใส่ได้นะคะ ย่อลงได้เลยเนี่ย สวัสดีจ้า นู่นนี่นั่นนะคะ นี่เห็นไหม เรากดเครื่องหมายถูก แล้วก็กดรูปต่อไปได้เลยนะคะ เนี่ย สมมุติ <laughs> ได้ไหมนะ นี่อยู่ในนี้ก็ได้ เอาละ กดเครื่องหมายถูกด้านบนนะคะ กดสติ๊กเกอร์ ลองดูอีกซิอันนี้น่ารักดีอ่ะ กดเครื่องหมายถูก เดี๋ยวหารูปตรงนี้นิดนึงนะคะ ลองหาดูนะ นี่ก็จะเป็นรูปหัวใจนู่นนี่นั่น เดี๋ยวฟ้าจะลองใส่เป็น หัวใจมุ้งมิ้ง ก็ได้อะ ลองดู สังเกตนะคะว่านี่คือกรอบนะคะ เราสามารถใส่อะไรก็ได้นะ อย่าให้มันเลยกรอบแบบนี้ ถ้าเลยปุ๊บมันก็จะโดนตัดเห็นไหมสีดำๆ ก็สามารถใส่ ตัวนี้ว่างอีกแล้วก็เอาอะไรมาใส่หน่อย จนกว่าเราจะคิดว่ามัน โอเคอะนะ โอเค ลองใส่ดอกไม้ดู มันลุกไปไหมก็ลองดูนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมีแบบ ทดสอบทดลองอะนะ อ่ะ ฟ้าเอานี้มันตัดนะ ฟ้าอยากได้รูปแค่นี้นะ ได้ไหมอะ ไม่สวยเนาะ เดี๋ยวลองสลับดู ไม่สวย ฟ้าขอ กดถังขยะนะคะ เลือกใหม่ อ่ะ ประมาณนี้ กดเครื่องหมายถูก ทีนี้กดต่อไปนะคะ ตรงนี้นะ ด้านบนนะ นี่ เวลาที่เราส่งข้อความไปนะคะ เขาก็จะเด้งแบบนี้ เห็นปะ ทุกคนสังเกตนะ ตรงนี้เราสามารถเพิ่มอะไรก็ได้นะ เนี่ย น่ารัก น่ารักตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือ ข้อความไลน์อันแรกที่เราแต่งไปนั่นเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมาวาดเองก็ได้ เราใช้สติกเกอร์จากรูปภาพต่างๆจากใน ไลน์แอปนี้ได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถกดบันทึกได้เลย กดบันทึก กดตกลงนะคะ นี่คือภาพแรกนะคะ เราสามารถตั้งชื่อสติ๊กเกอร์ไลน์ของเราได้เลย ฟ้าก็ยังไม่แน่ใจว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวค่อยมาตั้งแล้วกันเนาะ คำหนุนใจเหรอ ได้หรือเปล่า ลองดูนะคะ เรียบร้อยนะคะ นี่คือรูปที่ 1 รูปที่ 2 ก็กดเลย กดใช้ในอัลบั้ม แล้วก็คำต่อไป เหมือนเช่นเคยนะคะ กดข้ามไปก่อน กดต่อไปนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะตกแต่งเหมือนตอนแรกเลย สติ๊กเกอร์นะคะ เราก็เลือกรูปภาพได้เลย ก็ลองดูนะว่ารูปไหนมันน่าจะได้นะคะ นี่ลองดูนะ กดย่อมานิดนึง เรากดเครื่องหมายถูกด้านบนนะคะ เรากดสติ๊กเกอร์ต่อ จะเอารูปนี้ก็ได้ โอ้รูปเขามีเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ มีเยอะมากนะทุกคน โดยที่แบบเราไม่ต้องไปวาดเองให้เสียเวลาเลยนะ เขามีให้เรียบร้อยนะคะ นี่กดเครื่องหมายถูกแล้วกดต่อไปดูนะคะ นี่มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้แบบนี้นะ อันนี้ก็คือข้อความที่2นะคะของฟ้าเอาละกดบันทึก เห็นไหมมันก็จะได้เป็น2ข้อความแล้ว แล้วเราก็ใส่ไปเรื่อยๆ ขั้นต่ำก็คือ 8 ข้อความหรือ 8 รูปนั่นเองนะคะ ก็บวก 8 ไปเรื่อยๆ 8 1 8 8 2 6 8 3 24 จนถึงสูงสุดก็คือ 40 รูปนั่นเองนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ ฟ้าก็จะทิ้งท้ายไว้เท่านี้ 20 กว่านาทีคือสอนละเอียดมาก แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้ามีอะไรที่อยากจะให้ฟ้าแนะนำอะไรก็ทักมาได้ คอมเมนต์มาได้นะคะ เจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะ ฝากด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ให้กับฟ้าด้วย Happy Sky Channel สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย